นายกแจงเงินเยียวยาประชาชนลั่นพยายามทำอย่างเต็มที่ ลุ้นโควิดรอบสามจะเยียวยาต่อหรือไม่ สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และในวันนี้นะคะ ทางช่องก็มีคลิปของท่านนายกรัฐมนตรีมาฝากนะคะ ท่านก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องเยียวยาประชาชนไว้นะคะ ซึ่งท่านก็ลั่นนะคะว่าจะพยายามทำอย่างเต็มที่นะคะ ซึ่งณตอนนี้นะคะโควิดรอบสามก็มาอีกแล้วนะคะ เราก็ต้องเป็นกำลังใจให้ท่านค่ะ ก่อนไปรับฟังนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางรัฐบาลนะคะ ซึ่งทางช่องนะคะก็อัปเดตข่าวสารให้ท่านฟังในทุกๆวันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ผมไม่สามารถจะทำให้ทุกคนเข้าใจได้หมดอะ แต่ผมก็อยากให้ทุกคนได้พยายามทำความเข้าใจกับผมหน่อย ว่าผมพยายามจะทำอย่างเต็มที่ นะ ในการใช้จ่ายเงินอย่างระมัดระวัง ไม่มีเงินให้ ก็ไม่ชอบ พอให้ก็บอกว่าแจกเงิน แล้วมันจะไปทางไหนกรุณาเสนอแนวทางที่มันเหมาะสมให้ผมดูสิ วันนี้ในส่วนนี้เราก็ต้องใช้จ่ายไป เพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ในภาคการผลิตสามารถดำเนินการได้ ไม่งั้นมันก็ ตกงานกันไปหมดอ่ะ นั่นคือวัตถุประสงค์ตรงนี้ ไม่ได้ให้ใครมารักผม นะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลก็ต้องทำแบบนี้มั้ง แต่ส่วนอีกงานหนึ่งก็ต้องหาเงินให้มากยิ่งขึ้น จะทำยังไง ถ้าเราไม่สร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันมันไปไม่ได้หมดหรอกครับ ประเทศไทยมันไปไม่ได้หรอก ทั้งๆที่เรามีศักยภาพเยอะพอสมควร คนไทยไม่ใช่ไม่เก่ง เพียงแต่ว่าสิ่งที่เรารับรู้รับทราบวันนี้เป็นเรื่องของความ อุปสรรค ความขัดแย้ง ความต่างๆ จนกระทั่งทุกอย่างมันมันไปไม่ได้หมดอ่ะ ผมไม่ได้โทษใครนะ นะ กรุณาเข้าใจด้วย ผมไม่เคยโทษประชาชน และผมไม่อยากจะโทษใครทั้งสิ้นนะ โอเคนะ ขอบคุณ
ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อนะคะว่าโควิด สิบเก้า รอบสามนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะจะมีการเยียวยาเพิ่มอีกหรือไม่นะคะ ซึ่งโครงการเราชนะนะคะก็จะหมดลงแล้วนะคะในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าหากมีความคืบหน้าการเยียวยาอย่างไรนะคะ ทางช่องจะรีบนำมาแจ้งข่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบทั่วกันค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ